สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่หนูก็มีเจ้ารถเข็นสำหรับพวกไปแคมปิ้งหรือ เข็นสินค้าอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆเวลาที่เราจะเดินทางนะครับ ก็เป็นไซส์มินิมอลพับได้กางได้แล้วก็มีขนาดไม่หนักมากนะครับ สามารถบรรทุกขนของสิ่งที่เราจะใช้สัมภาระเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนู่นนี่นั่น หรือพวกอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยที่จะแบกไปหลายเที่ยวเพราะบางแห่งเขาไม่ให้เอารถเข้าไปถึงที่กางเต็นท์นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปลงลงโรงแรมหรือรีสอร์ทนู่นนี่นั่น ไอ้ตัวเนี้ยก็มีประโยชน์นะครับ เพราะเราขนของไม่ต้องมาแบกเป้นู่นนี่นั่นเราก็เข็นขึ้นลิฟต์หรือเข้าที่พักได้เลย อันนี้มันมีไซส์ที่ขนาดกระทัดรัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไซส์ของมันกัน แล้วก็ฟังก์ชันรูปแบบมันกันว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไซส์ของมันกันว่าตอนเนี้ยเราพับอยู่เนี่ยไซส์ของมันประมาณเท่าไหร่ เราจะใส่รถแบบไหน อ่ะเราลองวัดจาก ความสูงล้อจากล้อมาถึงตรงที่จับเลยด้วยกันตอนขนาดพับนะฮะวัดคร่าวๆดูนะ อ่ะโอเค นี่ ก็จะประมาณ เอ่อหกสิบแปด เซนเนาะ หกสิบแปดเซนขนาดวัดจากล้อนะมาถึงเจ้าตัวที่จับนี่เนาะหกสิบแปดเซนขนาดพับเนาะ แล้วเรามาดูความ กว้างของมัน กว้างของมันก็ประมาณสัก สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ยนะฮะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูความสูง ความสูงนะ วัดขนาดที่แบบว่า มันยังไม่ได้ กางออกนะ แป๊บ เนี่ยมันช่างลื่นเลยแบบมือเดียว โอเค ความสูง คร่าวๆก็ประมาณสัก นี่ฮะหกสิบเจ็ด นี่คือขนาดที่ยังไม่ได้กางนะ โอเค ขนาดล้อ ล้อหน้าประมาณสัก อ่ะเดี๋ยวดูขนาดล้อยางของเขาเป็นล้อเป็นด้วยล้อตายด้วยนะครับเป็นล้อแบบว่าสามารถอิสระได้หมุนไปหมุนมาได้ขนาดล้อน่าจะ ถ้าวัดถึงยางเลยนะ นี่ ก็ประมาณสี่นิ้วครึ่ง เนาะเป็นแบบล้อเล็ก มีทั้งล้อเป็นล้อตายอยู่ในตัวโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรา กางมันออกมา ความกว้างความสูงความยาวเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูตอนกางนะครับเพื่อนๆก็คือเราก็หยิบขึ้นมา อ่ะ ไอตอนที่มันเก็บเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆมันจะมีตีนตุ๊กแกแกะออกไอตรงกระเป๋าเนี่ยแกะออกนะครับ แล้วก็ ไอตรงเนี้ยดึงออกมา แล้วเราก็ กางได้เลยนี่เอากระเป๋าออกมาก่อนก็ได้เนี่ยกดลงไปนะครับปึ๊บเนี่ยกางได้เลย เห็นไหม เดี๋ยวเรามาวัดไซส์กัน นี่ กางก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะหันเป็นข้างๆดีกว่าไหม โอเค จับกล้องให้ก่อน อ่ะ กางก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เห็นไหมฮะ โอเค อ่ะวัดไซส์กัน จะได้สบายๆว่ามันกางแล้วเป็นไง ความกว้างขนาดกางแล้วนะครับ จะเท่าเดิมหรือไม่ โอเคความกว้างขนาดกลางก็ ยังอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ ความยาวนะ อ่ะความยาว วัดจากตัว body มันถึงตรงนี้ อ่ะความยาวก็ ตีไป เจ็ดสิบเอ็ดเซน นี่เอาความสูงนะความสูง ความสูงจากล้อถึง ตัวมัน อ่ะ ก็ได้ สี่สิบสี่นะครับแต่ถ้าวัดจากก้าน ความสูงจากก้านด้วย อ่ะจากก้านที่มันแบบ ยกสูงสูงเลย สมมติเราเอาก้านเอาแบบ ยกก้านสูงสุดเลยเห็นไหม อุ้ยอุ้ย นี่ ถ้าวัดจากก้านเลยนะครับ พื้นถึงก้านแบบก้านแบบสุดๆเลยนะ ก็ เก้าสิบ เก้าสิบ นี่ ก็จะประมาณ เก้าสิบเซนโอเค นี่คือขนาด ตัวมันแบบ กลางสุดๆละ อ่ะถ้าเรามาดูว่า เราเราใส่ ใส่กระเป๋าไอ้ที่ของมันจะเป็นยังไง นี่แค่แค่นี้เอง เราก็กางออกมานะครับ นี่กางออกมา แค่นั้นเอง อันนี้ก็เสียบเข้าข้างๆ อันนี้ก็เสียบเข้าข้างๆนี่จะเป็นรูปแบบนี้ เนี่ยพอกางออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองใส่ของดู ในนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาแบบ ลังไซส์ใหญ่ๆเลย เนี่ย ใหญ่สุดเลยเนี่ย ก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ถ้ายังไม่พอใจก็ ใส่ไปได้อีกหลายๆลัง หลายๆอย่างที่เราอยากจะขนไปไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนู่นนี่นั่นนะครับ หรือว่าเป็นพวกสายแคมปิ้งก็ จะเป็นพวก เต็นท์อีกสักหลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ไปจัดการเอาเอง แล้วเราก็เข็นเลย เข็นได้สบายๆนะครับเนี่ย เข็นไปนู่นไปนี่ มันจะมีล้อที่เป็นล้อเป็น สองล้อเป็นด้านหลังเพื่อจะให้มันเคลื่อนตัวแบบอิสระ ส่วนข้างหน้าก็เป็นล้อตายนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ย ตรงนี้ก็ เป็นแบบนี้ อันนี้จะลากก็ได้นะครับ ก็เขาสามารถทุกได้ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลอ่ะ ก็อย่าไปให้มันเวทหนักเกินไป แต่ว่า เบื้องต้นก็ประมาณนี้คิดว่าก็โอเคกับ ของมันละ เพราะว่ามันก็สมราคานะครับ ราคามันก็ไม่ได้แพงมาก แต่ถ้าเป็นของแบรนด์เนี่ยก็ คงจะแบบว่า หลายตังเลยของแบรนด์เนี่ยเริ่มต้นที่ สามสี่ พัน เพราะเขามีแบรนด์แล้วก็อาจจะเป็นล้อโตล้อใหญ่ขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ความจริงแล้ว ก็ ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะ ไปทุบ อะไรเนี่ยที่นอนเนี่ยที่นอนเราก็เอาที่นอนไปได้ นี่คือที่นอนแบบ อีกอันหนึ่งสบายๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยมารีวิวที่นอน เนี่ยครับก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูว่า สำหรับ รถเข็นพับได้ ราคาย่อมเยา แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง แต่ว่าแน่นอนครับถ้าความสวยงามความคงทน ความที่มีออปชันอะไรมากกว่านี้แบรนด์ก็ตามราคานะครับ แต่นี่ก็เป็นเกรดแค่หลักพันต้นๆ ถือว่าก็โอเคสำหรับการใช้งานเบื้องต้นสำหรับเราเข้าไปเที่ยวอุทยานเขาไม่ให้เอารถเข้านู่นนี่นั่น หรือไปโรงแรมไปอะไรเราก็เข็นลากไป หรือไปจ่ายตลาดอะไรก็ได้ พี่หนุ่มว่ามันก็เหมาะสมแล้วก็น่ารักกิ๊บเก๋ดีมากก็ซุกใส่รถไปก็ไม่ผิดอะไร ขอบคุณมากครับ ถ้ายังไงก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เรามีเรา Sogood ครับ